ต้องขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเศรษฐีออนไลน์ทุกคนนะครับผมว่าจะเอาไอดีไก่มาลงห้องแพลตตินัมกันนะครับผมจะมาลงห้องแพลตตินัมวันนี้นะผมโดยไอดีที่ไม่ได้เล่นมานานครับผม
มาเลยมาเลย
ไหวก็คือไหวครับผม ดูก่อนนะว่าจะไหวเปล่า คิดว่าไหวไหมครับสัมภาษณ์หน่อย ถ้าเกิดแพ้ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะไหวเปล่าต้องไปลองดูครับผมไม่ลองก็ไม่รู้ใช่ไหม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอโคอี้ครับผม
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โคอี้สายนี้ด้วย
Double 10
โคอี้สายนี้ถือว่าโหดอยู่ครับ ตอนนี้เราต้องทอย5ครับผมเขาต้อง11อ่ะ
Double 4
ผมไม่รู้เหมือนกันเขามีออกคุกปะ ออฟนี้แม่งถือว่าช่วยเขาได้เยอะนะฮะ
7
เราไม่มีบัตรแดงครับผมงานนี้คือลำบากอยู่
ตาฉันแล้ว
5ใบ ออกเป็น 9ไหวเหรอ
9
บ้าไปแล้วเพื่อน
เลือกฟังก์ชันพิเศษที่ที่จะสร้าง เครื่องปั๊ม สร้างแลนด์มาร์ค
เสี่ยวเขาเบิ้ล4อยู่นะครับเนี่ยเขาเบิ้ล4จบได้เนี่ย
6
ถอยหลุดอยู่หลุดอยู่เขาหลุดอยู่
ตาฉันแล้ว
5ไปครับผม โอเคยังกันเกาะได้นะครับ
5 Double 12
แน่นอนครับผมเขาจะต้องไปจุดนี้ก็ดูดผมแน่นอน 100%
9
ผมมันจะออกหรือไม่
สร้างแลนด์
แพงอยู่เหมือนกันครับเนี่ยไม่ขังหรอกมั้ง
ใช้การป้องกันใช้การป้องกัน
กล่องบิน เรากู้ครับผมเรามีโอกาสลุ้นกล่องบินอยู่
ไม่นะแล้ว
ชิบหายแล้วซวยเลยจังหวะนี้
Double 10 ไม่นะดวงไม่ดีเลยวันนี้
กล่องบิน ล้มมาลายไปเลยจังหวะนี้ เราต้องใส่โล่มาผมรอบต่อไปเราใส่โล่มาดีกว่า เจอพวกโคอี้ไม่ไหวครับผม
เกือบชนะแล้วเชียว
เอาใหม่ครับผม
ยินดีต้อนรับค่ะ
เจอพวกโคอี้มันไม่ไหวต้องใส่โล่มาแทนกล่องบิน
มาเลยมาเลย
เราต้องไม่ต่อผม โล่นี้น่าจะช่วยได้พอดีเพราะกล่องบินครับ ลองไปดูผม จนฟาจะเพชรจะหมดครับผมงานนี้ไม่หมดไม่กลับบ้านครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอมาฮีโร่ผม
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
มีกล่องบินปะ มีแปนหนึ่งครั้งครับผม
ตาฉันแล้ว
5ครับผม ได้อยู่ครับ
5 5 เย้ เครื่องปั๊มน้ำทำงาน ตาฉันแล้ว
เบอร์4ครับผม
Double 4เลือกฟังก์ชันที่เปิดวาล์วน้ำ
ตรงนี้เลยครับผม
ตาฉันแล้ว
มึงไม่ออกกับเพื่อน
Double 12ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
91ได้หมดครับผมงานนี้โอเค
11สร้างแลนด์มาร์ค
เขาต้องเบิ้ล 12นะผมถึงจะรอด
Double 6
ถ้าขังเขาอาจจะไปหวั่นได้ครับผมงานนี้ขัง ไม่ขังครับผม ตัดไหม
เจ๋งอ่ะ
ผมไม่ตัดไม่ขัง ไม่ออกที่อะไรเลยครับผมงานนี้
3เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
เราจะต้องถอยเบิ้ล2ครับผม2 4 5ได้หมด
5
เขาคงจะอยู่แถวนี้แหละครับไม่ไปไหนหรอก
4
ใช่ครับผมเป็นไปตามที่เราคิดไว้เป๊ะ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ล4ก่อนครับผม ออกเป็น8ครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรได้เมืองคู่
8 Double 12
เราอาจจะเสียชีวิตได้นะครับเนี่ยเพราะว่าเขาสามารถมานี่ได้11ไปอย่า9เลย7 โอเคก็ถอยหลุดเป็น7นะครับ
7 ตาฉันแล้ว
เราต้องเบอร์12เท่านั้นครับผม
9
9นี่เราก็ยังไม่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าเขาสามารถไหลมาได้อยู่ดี หาเอ้ย
Double 10
คงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งคงไม่ตัดหรอกมั้งขนาดของเรายังไม่ตัดเลย แปดไม่ออกหรอก ออกด้วยชิบหาย
สร้างแลนด์มาร์คใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน
ดูดิ ของเขาแม่งออกรัวๆนะ
ไม่นะ
โชคไม่เข้าข้างเลยอ่ะ
ของเขาแม่งออกรัวๆเลยปะ
เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
ของเราแม่งไม่ออกเฮียอะไรเลย
สวัสดีค่ะ มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
มีกล่องบินปะ มีกล่องบินด้วย
ตาฉันแล้ว
5ไป
5 Double 10
มีกล่องบินน่ากลัวมีดูดด้วยน่ากลัวอยู่
Double 12 Double 10เครื่องปั๊มน้ำทำงาน ตาฉันแล้ว
เบิ้ล4โอ้เบิ้ล 12เลยพี่โอเคก็ได้อยู่เบิ้ล12
Double 12 เลือกฟังก์ชันเปิดวาล์วน้ำ
เปิดวาล์วมาตรงนี้เลย
ใช้การป้องกันไหม
ใช้เลยเหรอมีตัดดังฟ้าปะ มีตัดอยู่ใช้ไปเลย
ใช้การไม่นะ ยึดพื้นที่ ตาฉันแล้วมา
เบิ้ล 2 2 4 5โอเคเบิ้ล10อยู่
Double 10 ตาฉันแล้ว
แล้วเราทอยเป็น9เลยนะครับจังหวะนี้ถ้าได้9นะจะแจ่มแมวบ้างแต่แม่งไม่ได้ว่ะ
7
เริ่มถอยหลุดแล้ว
6
เขายังรอดครับผมยังคงมีชีวิตอยู่
ตาฉันแล้ว
เบิ้ล2เบิ้ล4
Double 4
กับเบิ้ล4ครับผมเอา 3เลย
ตาฉันแล้ว 3
หลุดแม่งให้หมด
ไม่นะ ยึดพื้นที่
ดูก่อนครับผมว่าเขาจะไปไหน
สร้างแลนด์มาร์ค 6
เขาโดนอยู่จังหวะนี้ ไม่ขัง
ตาฉันแล้ว
เอาซัก เบิ้ล2แล้วกัน แล้วอยู่แถวนี้
4 10
เราต้องถอยเป็น11นะผมเพื่อประเด็นศึก
ตาฉันแล้ว
ถ้า11ได้เราก็มีโอกาสชนะสูง เอาเป็น9ผม 9ไม่เป็นไร
9 4
โอเคนะผมเขาถอยมาอยู่ตรงนี้นะ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ล2 มึงจะดูดเขาอย่างเดียวเลยวะ
5 ไม่นะ ยึดพื้นที่
ขังไม่ออกครับผม
3เจ๋งอะ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
ตาย
เอาสักเบิ้ล12แล้วกันเอาเป็น9ผมไปไหนดูก่อน
9 เสี่ยงดวง
เปิดวาล์วใช่ไหม เราจะไม่เปิดแล้วกัน
Double 2
แฟนเขาไม่มีนะผม เขาจะมาดูดตังเราหรือเปล่า น่าจะใช่ครับผม ดูตังเราครับผม
เสี่ยงดวง
<coughs>
9
มาตกเองครับผมไม่ต้องให้ตกเลย ขังน้อย ตัดไป ขายอยู่
ยอด
กูชนะบ้างดิวะ จะให้กูแพ้ตลอดเลยเหรอ ไม่ <coughs> แพ้ตลอดก็ไม่ใช่เรื่องฮะ เราต้องชนะ
มาเลยมาเลย
เราต้องชนะถึงกี่เกมวะเนี่ยถึงจะได้กำไร เอาสัก5เกมแล้วกันครับวันนี้ ถ้าเกิดเสียมากเสียน้อยไงก็ไปดูกันเอาเองนะครับผม 5เกมก็ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอตัวใหม่ครับผม
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
มีกล่องบินไหม โอ้มีแปลนฟ้า แปลนฟ้าเราไม่กลัวนะผม
ตาฉันแล้ว
แต่ตัวใหม่มันดีตรงที่บัฟเงินมันถูกขึ้นแป๊บนึง เอา5ไปครับผมงานนี้ ออกเป็น11ครับผมเยี่ยมมากขอบอก
11
ไม่เป็นไรครับผม แน่นอนครับผม
Double 10
ถ้าเขา11ต่อไปเราก็จะไปดันเขาเลยนะ
5
เขาฉลาดครับผมเลือกเป็น5ครับผม โอ้ยฉลาดจริงๆเลยพ่อหนุ่ม
เครื่องปั๊มน้ำสร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
เราเบิ้ล10กันครับ
Double 10 ตาฉันแล้ว
3ไป 3 5 ออกเป็น5
5
โอ้บ้าเลย
Double 12
ก็ว่าจะแปลนออกแล้วก็มานี่โอ้โหเขาชนะได้นะเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหแลนด์มาร์คด้วย บ้าไปแล้ว
Double 2
คงไม่ออกหรอกมั้งแปลนอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มีออกคุกปะ
6
เกมอวยตัวใหม่จริงๆขอบอก
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดิ ออกแม่ง3หลังติด มึงบ้าเหรอวะ
7เลือกฟังก์ชันพิเศษ เปิดวาล์วน้ำ
ตรงนี้ก่อนละกัน สามมือไปเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
เมืองมันก็ไม่แพงอยู่ดีอะ
Double 2
ดูดิ skill ไม่งออกรัวๆเลย
สร้างแลนด์มาร์ค 5ตาฉันแล้ว
เบอร์สอง
Double 2เลือกฟังก์ชันพิเศษ เปิดวาล์วน้ำ
เอามาตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้แล้วกัน
เสี่ยงดวง
ให้กูไปยังกระแสขึ้นน้ำมึงบ้าเปล่าวะเพื่อนเขามีเด้งนะผม
เสี่ยงดวง
เอาเกาะ เขาก็จบได้อยู่ดีอะ
ตาฉันแล้ว
งั้นเราเบอร์12กัน
6
ถอยโคตรหลุด
8ตาฉันแล้ว
เราเอาเป็น6ก่อนแล้วกัน
Double
นี่ขอ6อันเนี้ย
4
บ้าไปแล้วอ่ะเบอร์สอง
ตาฉันแล้ว Double 2เลือกฟังก์ชันพิเศษ เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
เบอร์สอง ตรงนี้แล้วกัน
ตาฉันแล้ว
5แล้วกันนะครับ
5 Double 2
แม่งทอยอย่างแม่นดูดิ ผมจะลองเล็งเบอร์12เพื่อมันไหลมาตรงนี้ไงแล้วก็มานี่
Double 12
คง ไม่ทันละ ดูดี option ก็ไม่ได้ดีอะไรเลย แต่เกมแม่งโคตรอวยเลยสัตว์
เจ๋งอะ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 4
ตายอีกแล้ว เกมอวยพวกมันนะ เห็นปะ
เย้ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว โหยเกือบชนะแล้วเชียว สวัสดีค่ะ
กลับบ้านยัง เกมอวยจริงๆพวกนี้ ของเรามันไม่ออกเลย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเป็นคนที่สอง
ได้ก่อน
เจอไกด์เหรอวะ <coughs> เรามันมีไกด์ป่าวะเรามีไกด์อยู่นะ
Double 10 9
โอ้ยออกแล้วอะพี่แกออกแล้วอะ
สร้างแลนด์มาร์คฉันแล้ว
5ครับผม3
5
ได้อยู่ เขาต้องทอยเป็น7นะผม
เครื่องปั๊มน้ำทำงาน
เขามีออกคุกไหม
9
ผมทอยเป็น9เดี๋ยวพี่
ตาฉันแล้ว
12โอเค
Double 12
ได้อยู่
เลือกฟังก์ชันพิเศษ เปิดวาล์วน้ำ
ไม่รู้ว่าจะขังตัดหรือเปล่านะถ้าขังถ้าตัดเราก็มีโอกาสชนะ ขัง
สร้างแลนด์มาร์ค
ขัง ไม่ขัง ตัดอยู่แต่ไม่ขัง
ยอด
โอเคเขาให้เรานะครับก็ถือว่าดีอยู่
ฮ่าฮ่าฮ่า มาเลยมาเลย
เจอคนแบบนี้สังคมก็ดีเหมือนกันเอาอีกสักเกมสองเกมแล้วกันเพราะว่า แพ้บ่อยไปก็เบื่อนะแพ้ไม่ได้แพ้เพราะอะไรนะแพ้เพราะว่า เกมอวยดูดิตัวใหม่ดูดิคิดดูดิครับ skill มันกี่เปอร์เซ็นต์ 20% ไม่ออก 3-4 รอบอะ ถ้าแม่งมีธงทั้งแถบแม่งไม่ออกทั้งแถบเลยเหรองี้ผมไม่ต้องเล่นเลยเหรอ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอตัวใหม่อีกแล้ว
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
กล่องบินด้วยนี่สายจบปะเนี่ย ไม่มีขังครับผมน่าจะเป็นสายจบนะครับ สายล้มละลายอ้าวสายล้มละลายเหรอ
Double 10
มีกล่องบินกล่องบินนี่น่ากลัวนะผมเพราะว่าบินรัวๆนี่ก็ไม่ใช่เขาต้อง11แน่นอน 100% ตอนนี้
11
เราต้องถอย5ได้นะผมถ้าเราถอย5ไม่ได้ก็นั่นแหละกลับบ้านเก่า3
ตาฉันแล้ว 3
กูว่าแล้ว ใช้ไปเลย เขาใส่จบนะผม
เครื่องปั๊มสร้างแลนด์มาร์ค
คงไม่เบิ้ล4หรอกมั้ง
Double 4
ดูก่อนนะผมถ้าเขาทอยได้นี่เราก็ต้องยอมเพราะว่าผมทอย5แล้ว
7
เรียบร้อยผม
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
กลับบ้านยัง
มาเลยมาเลย
โอเคผมคลิปนี้ผมต้องขอตัวบายไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะแพ้หนักมากมันก็เบื่อเบื่อเหมือนกันนะผม เพจก็ลดมาเหลือ 2,000 แล้วโอเคผมคลิปนี้ผมบายไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน